สวัสดีครับ ตาเอกคนลุงนะครับ อ่าเมื่อวานเนี่ยไป อ่าไปซื้อ ปุ๋ย อินทรีย์พัน หกสามสามนะครับตามมูลค้างคาวมาจาก บริษัท เจ ซี นะครับเนี่ยปุ๋ย วันนี้ก็เอามาใส่ทุเรียนนะครับเริ่มต้นที่ใส่ทุเรียนนะครับนี่เม็ด นะครับปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ตัวนี้ ผมมั่นใจมากครับนะมั่นใจที่สุดเลย ถึงแม้ปุ๋ยอย่างอื่นยี่ห้ออื่นมันจะราคาถูกแต่ ก็ไม่มั่นใจเหมือนตัวนี้ผมใช้มาตลอดครับ เป็นประมาณสักห้าหกปีเจ็ดปีแล้วประมาณนั้นหรือเกือบเกือบสิบปีแล้วใช้มาตัวนี้ ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ตามนะใส่อย่างอื่นก็อาจจะไม่ค่อย นะมั่นใจนะครับไม่ค่อยมั่นใจก็เลยต้องใช้ เนี่ยอินทรีย์พันธุ์นะครับ อาจจะเสริมด้วย พวก ขี้วัวขี้ไก่ขี้อะไรต่างๆบ้างแต่อันนี้ขี้ค้างคาวของแท้เลยนะครับถามบรรพบุรุษได้ครับว่าขี้ค้างคาวเป็นยังไงคนสมัยก่อนก็ใส่ขี้ค้างคาวกัน ปุ๋ยตัวนี้ก็ ใส่ นะครับ เขามีขี้ค้างคาวนะครับเป็นมูลค้างคาวจากถ้ำเขาหน่อเขาแก้วที่ นครสวรรค์นะครับก็ ใส่ นะเป็น ขี้ค้างคาวพันปีก็เรียกขี้ค้างคาวพันปีนะครับวันนี้ก็ยังเห็นค้างคาวอยู่ที่เขานี้นะครับบริษัทนี้ก็เอามาผลิตเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็ผสมด้วยกากอาหารจาก นะ บริษัทอายิโนโมโตะนะครับ แล้วก็เสริมด้วย จุลินทรีย์ สายพันธุ์อิสราเอลครับเป็นไอ จุลินทรีย์ทะเลทรายนะครับสายพันธุ์ทะเลทรายสามอย่างนี้เป็นตัวหลักนะครับก็ ใช้สามอย่างนี้แม้แต่ขี้ค้างคาวอย่างเดียวก็ได้ผลแล้วแต่เสริมด้วยสามสองอีกสองตัวก็ ผลก็ยิ่งทวีคูณนะครับมีธาตุทั้งหมดสิบสาม สิบสามชนิด นะครับแล้วก็คือเท่ากับนะฮะ ไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนก็เขาบอกว่ามีประมาณหกครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยสามนะครับโพแทสเซียมเนี่ยละลายน้ำละลายน้ำได้เนี่ยประมาณสามนะครับ ก็เป็นทวีคูณครับจริงๆแล้วก็คือ สิบแปด เก้า เก้านะครับประมาณนี้นะฮะของตัวนี้นะครับเนี่ยผมเอามาใส่ นะทุเรียนครับอ่าเนี่ยครับเอามาใส่ทุเรียนนะครับเอามาใส่ทุเรียน เนี่ยครับมาใส่ทุเรียนเนี่ยครับทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่นะครับ อันนี้ หนามดำแล้วก็เป็น หมอนทองนะครับเพิ่งปลูกลงมาใหม่สิบกว่าต้นสิบสิบห้าสิบหกต้นนะครับ เมื่อกี้ก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวที่ออกมาเมื่อวาน พอดีเขาจะปรับ นะครับจะปรับราคาทางบริษัทเขาจะปรับราคาก็เลยเอามาใส่นะครับเอามาใส่ต้นลำไยคริสตัลบ้างนะครับ เนี่ยครับเพิ่งลงมาใหม่ทั้งสิ้นแล้วครับ เนี่ย เอามาใส่ สิบกว่าต้นนะครับ ก็ วันนี้ไม่ ไม่ เช้าก็ไม่ไม่ทำงานอย่างอื่นก็ ก็บอกคนตื่นทำครับคนตื่นทำคือตื่นมาถึงทำนะครับตื่นมาถึงทำเลยนะครับนี่ครับทุเรียนสวยๆ นะครับนี่นะครับทุเรียนก็สวยๆมากเลยครับวันนี้ นะฮะ ดูนะครับนี่ นะ ก็เลยเอาไม้ดูนะครับไม้ดูกันนะฮะ ก็ก่อนอาหารเช้านะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปเรียกซื้อเรียกหาได้เลยนะครับที่บริษัท เจ ซี หาดใหญ่ นะครับ แถวๆนี้นะครับ ถือว่าทุกๆสาขาของทั่วประเทศไทยนะครับมีที่ เจ ซี มีทั่วครับนะไปซื้อได้เลยนะครับ ก่อนก็จะปรับราคา นะครับใน ต้นปีหน้านะครับโอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ ตาเอกคนลุงนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามผมก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับครับสวัสดีครับ